เลเตอร์ไม่
ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อย
มาพี่เน็กเอาไง ฮะ
ลองออกเซิร์ฟเข้าใหม่เดี๋ยวโทรมาใหม่ ไปก่อนนะไนท์ ไว้กับเพื่อนก่อนนะ
เอาเซิร์ฟเข้าใหม่ยังไงอะ
อะไรวะ เข้า story mode story
เข้ายังไงวะ เข้ายังไง
ฮะ
เข้ายังไง story mode
เออ
เข้ายังไงอะ
หนึ่งเนี่ย กูอยู่ในสงคราม โหเหี้ยคูรุมะว่ะ ถึงก็ไม่กล้าเข้าเลยทีเดียว โอ้ย แม่งระเบิดรถตัว ไอ้เหี้ย เฮ้ยโทษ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  ไอ้สัสพี่เจดอยู่ปะนะพี่
ทำยังไงอะ Story mode
ว้า คูรุมะก็คูรุมะ ไม่กลัวหรอกไอ้เหี้ย
ทำยังไงอะพี่เล็ก
แป๊บนึงแป๊บนึงสงคราม มันก็กด ESC แล้วไอ้ Left J ออนไลน์ดิ